คนไทยเขากินอะไรกันละนี่ มาสิเที่ยวที่นี้ทั่วไทย คนท้องถิ่นเขากินกันแบบไหน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการคนท้องถิ่นกินอะไรกันเป็นเทปพิเศษที่เราจะเก็บตกความสนุกสนานเฮฮาทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อน เราเก็บตกมาฝากกันแบบจัดเต็ม เริ่มจากทริปภูเก็ตจะฮาขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
คนท้องถิ่นกินอะไรกัน และตอนนี้ครับพวกเราอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
หอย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 
อยากกินหอยอยากกินหอย
เต้นกลางสี่แยกไป
ขอบคุณท่องเที่ยวไทย ที่เรานั้นได้เรียนรู้ Amazing จริงๆอากู จะพาไปดูกันทั่วไทย
วันนี้เราจะถ่ายเปิดรายการแล้วค่ะ
เราต้องถ่ายให้เห็นอะไร
เราต้องถ่ายให้เห็นพิพิธภัณฑ์พรานากัน
เฮ้ยได้ปะ
ได้ได้ได้
จิกจิกจิกกว่านี้จิกกว่านี้จิกกว่านี้ เอวบิดนิดนึงบิดนิดนึงแบบเอวแบบเอวมือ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 ต้องมามือต้องบีบบีบไว้เออนี่นี่
คันนมด้วยคันนม
คันนมด้วย
เป็นตัวอะไรเนี่ย
อยากกินหอยอยากกินหอย อยากกินหอยอยากกินหอย
ดูเอวด้วยดูเอวด้วย
อยากกินหอยอยากกิน
โอ้เห็นไหมครับว่าอาคารกลุ่มอาคารพวกนี้สวยไหมครับ
สวยมากครับดู
อินโดยุโรเปียน
อันนี้คือทั้งแถวเลยใช่ไหมคะ
ทั้งแถวเลยครับกลุ่มอาคาร
อย่างตรงนั้น
เราอยากใส่ชุดแบบถ่าย
แน่นอนมาภูเก็ตที่บอกแล้วไงครับว่าคือมีอาคารที่สวยแล้วเราไปดูอาภรณ์ก่อนดีกว่าอาภรณ์ของภูเก็ตที่เรียกว่าชุดแบบพื้นเมืองภูเก็ตที่เรียกว่าบ้าบ่าย่าหยาอยู่ด้านนี้เลยครับ
อันนี้
ใช่ครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน
ผู้ชายแบบไหนครับแม่ครับผู้ชายนี่แบบไหนครับ
เราใส่คลุมไปได้เลย
ใส่คลุมไปได้เลย
ไซส์นี้ ไอ้อะไรนะ
อ่ะยี่สิบบาท
นึกว่าเวอร์ซาเช่
ออกเสียเสียอะไรเงี้ย
ป๋าขา
เรียกป๋าสิลูก
คือมันมีหลายไซส์ใช่ไหมคะ
ทำไมถึงถามอันนี้คำถามแรกเลย
หนูจะได้ถามเผื่อคนทางบ้านด้วย
พี่มีไซส์ให้นะ
ไซส์อะไรคะ
เดี๋ยวเอาสีต้องฉีก
อันนี้ก็ฉีกไป ให้ที่ยืนในสังคมบ้าง
แต่ชุดมันได้
เคไหมเหมือนแบบเจ้าพ่อเวอร์ซาเช่เลย
เน่เน่ พี่คานจะพาเราไปไหนครับ
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปบ้านอดีตของในเหมืองเก่านะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นคาเฟ่ลับๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเที่ยวนี้ต้องไม่เหมือนเดิมเราจะทำให้ดูว่าคาเฟ่ลับๆเนี่ยจะมีสิ่งที่จาก local สู่เลอค่าครับ เดี๋ยวเราเชิญเข้าไปเลยนะครับ
ครับ
บ้านขุนนิเทศจีนารักษ์
นะครับบ้านในเหมืองเก่า
เป็นบ้านอดีตในเหมืองเก่าแล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานปัจจุบันนี้เราทำเรื่องของการท่องเที่ยวในชุมชนบ้านหลังนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นคาเฟ่ลับๆนะครับแล้วก็มีสิ่งที่เร้นลับพิเศษสุดเลยนะครับก็คือว่าเราเสิร์ฟชุดขนมพื้นเมืองไปภูเก็ตพร้อมกับบรรยากาศชิลๆฟังดนตรีกูเจิ้ง
เรามีโชว์พิเศษครับนี่จะเป็นครั้งแรกของโลกกับการเล่นกูเจิ้นพร้อมกับ beatbox ให้เล่นแล้วไม่ต้องเก๊กให้เล่นแล้วเก๊กจังเลย บูโนมาก็มาบูโนมา
อันนี้ไม่ตรงคีย์หรือผมไม่ตรงคีย์นะ
บูโนมาบูโนมา
เฮ้ยเนี่ยผมเล่นอะไรของผมเนี่ย
ดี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  ดีแล้วที่ไม่มีออกไปก่อนดีแล้วนี่เล่นคนเดียวดีแล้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 วเล่นคนเดียวดีแล้ว
หมดลมแล้วอันนี้ไม่ได้ อันนี้ อันนี้ขอโทษน้ำลายกระเด็นใช่ไหมวะอันนี้อันนี้มาขอโทษ หรืออันนี้อันนี้ปามปากเหม็นเลย
จบจบจบเลย
นี่ให้ว่าใช่อ่ะผิดผิดอันนี้
อย่าร้องดีกว่า ขอเถอะพี่
ขอร้องให้ร้องอีก
ขอร้องให้หยุดเด็
วันนี้ได้ข่าวว่าจะมาทำเมนูหายากเมนูโบราณชื่อเมนูว่าอะไรคะ
ชื่อกะหรี่ไหมฝันค่ะ
กะหรี่ไหมฝัน
แต่อาหารที่ภูเก็ตจริงๆจะเป็นอาหารของ
จีน
มาเล
มาเล
ของฮกเกี้ยนนะคะ
ฮกเกี้ยน
นะคะไม่ว่าจะเป็นกะหรี่ไหมฝานหมี่ผัดหมี่ฮกเกี้ยนใช่ไหมคะหมี่น้ำ
อันนี้คือที่ไม่ทำเพราะว่าเครื่องเยอะหรือว่าพิธีการมันเยอะหรือว่าอะไรคะที่ไม่ค่อยทำทานกัน
ขี้เกียจทำใช่เหมือน หนูชอบไหมคะรสชาตินี้
หนูชอบค่ะแต่ถ้าแม่ว่าได้หนูก็หนูก็กินเลยค่ะ หนูพร้อมตั้งแต่ผัดพริกแกงแล้ว
พี่มีสบายให้สาวๆทั้งสองคนอีกด้วย
จริง
ไปพักโรงแรมสุดหรูของบนเกาะมะพร้าวนี้
นี่ไงและบอกกันนะว่าจะไปไหนมาอยู่ตรงนี้กล้องกว้างเขากลางอยู่นี้เขาก็ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว
รถไปโรงแรมรถไปโรงแรม
มาครับมาครับโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ครับจอดเลยครับพี่
เฮ้ยเพอเบิกงานไม่ได้หยุดค่ะ
เฮ้ยใจเย็นมากสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญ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 
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้พี่พาชมโรงแรมของเรา ว่าครอบครัวมานะคะ
ครับผม
อยากให้เราช่วยจัดกิจกรรมให้เราสามารถจัดให้ได้ หรือว่ามาเป็นหมู่คณะ
มาเป็นหมู่คณะนะครับ
เป็นหมู่คณะหมูกระทะค่ะ
ได้
ถ้าไม่ได้พี่เขา
เออ
ได้ฟรีแล้ว เดี๋ยวมาด้วย
ไม่ที่เขาบอกว่าที่ฟรีหนึ่งคือก็คืนนี้แหละ คืนนี้แหละที่จะนอน
พี่เล่นแง่ครับผม
ไปดูห้องนอนกันไปดูห้องนอนกันไปดูห้องนอนไปดูห้องนอน
โรแมนติกมากเลย
โรแมนติกโรแมนติกโรแมนติก
อันนี้จริงๆกินได้นะที่เขาเตรียมไว้ให้ก็หวานดีนะ
แล้วก็มีอาหารบางอย่างที่มาภูเก็ตมาทางใต้แล้วจะต้องทาน
ปูปูอัดนี่มาเต็มเลย
ไม่ใช่
ปลาปลา
ปลากระพง
ปลากระป๋อง
ปลา
หอยก็มีเหมือนกัน
หอยอะไร
หอยลายใส่กระป๋องเหมือนกัน
หมึกอะไรอีก
เอาแถวบนแถวล่างอ่ะ
ไม่ใช่หมึกบดไม่ใช่หมึกบด ดูหอยนางรมของพี่
หอยแครงไป
หอยแครงหอยไม่ตรง
เห็นชอบหอยแครง
ชอบตะแคง
เออก็เลยเอา
เอาไหมพี่แกะให้
เอาพี่ผ้าเขาด้วยค่ะ
แกะให้หน่อยได้ไหม
ตรงไปเรื่อยๆขวาขวาขวาเนี่ยไปขวาเนี่ยต้องไปก้าวนะก้าวสูง
สูงเออ
เฮ้ยไปไปไป
พี่โยม
ไปไปให้เกาะไปเกาะไป
ไป
ไปเออได้คานไปคานไป
ไป
คานไปคานไปหยุดพอหยุดพอหยุดพอหยุดไม่ก้มก้มก้มหัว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 ไปไปไปลงไปลงไป
จับมือหนู
ถ่ายแบบนี้ผมว่าจอดที่ท่าก็ได้นะไม่ต้องมากลางทะเลหรอกจริงๆไม่เห็นแค่สี่คนกับเรือ
เราก็ยืนเราก็ยืนได้
เออให้ทีมงานเขาถ่ายให้ก็ได้
โอ้โหเอ้ยลุกไม่ขึ้นอ่ะ
ลูกกอก ลูกกอกไหนลูก
ไม่ถ้าลูกกอกเข้ามานี่โดนแย่งซีนเลยนะ
แหมฮาเบรกแตกกันเลยทีเดียวนะคะนี่แค่เริ่มต้นช่วงหน้ามีโหดมันฮากว่านี้ไม่เชื่อไปดูน้ำจิ้มก่อนเลยค่ะ
ที่นี่คือที่ไหนครับเตย
ที่นี่เหรอคะที่นี่ก็คือเกาะหินเตยค่ะ เพราะมันคือเกาะหินงาม
เราจะไปไหนครับพี่เบาครับ
ไปเกาะกระ
เกาะกระให้เพื่อนผม
บอกแล้ว
ให้เพื่อนผมผมคนสุดท้าย
อืมพี่ เปลือกบาดปากเต็ม